สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 16 ธันวาคม คุณได้ 7 คทากลับหัวส่วนเขาได้ 5 ดาบกลับหัวเหมือนกันนะคะ คนมีคู่ก่อนนะคะ วันนี้คุณจะลดกำแพงในใจลงนะคะ มีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจกับคนรักนะ แฟนก็ได้ไพ่5ดาบกลับหัวแปลว่า ไม่ได้อยู่ในโมเมนต์ของการอยากจะทะเลาะกับคุณนะคะ ไม่ได้อยากจะเอาชนะกัน น่าจะเป็นวันดีๆ ที่สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะสำหรับคู่ไหนที่มีปัญหานะคะ ไพ่ Don't Stop ก็หมายถึงไปต่อได้นะความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ Wedding เนี่ยคุณสองคนมีความเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ มีความเป็นเนื้อคู่กัน ส่วนคนโสดในวันนี้คุณอาจจะได้เจอคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะ กลับมาคราวนี้เขาจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้นำเอาความโกรธหรือว่านำเอาปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาแล้วนะคะ เรื่องที่เคยผิดใจกันเนี่ยอยู่ในอดีตนะ ตัวคุณก็ลดกำแพงในใจลงนะคะ มีโอกาสจะได้สานต่อกันในระยะยาวเลยนะ